พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวแช่เห็ดหอม มื้อนี้เฮ็ดจับฉ่ายเนาะ มะระกะหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ไม่ค่อยชอบแครอท แต่ถ้าใส่แครอทสีก็จะสวย ก็เลยต้องยอมที่จะใส่ ผักงาม ขึ้นฉ่ายก็สดดี กระดูกอ่อนกิโลหนึ่งก็พอ ไม่รู้จะต้มจับฉ่ายหรือต้มหมูเนี่ย มันเยอะ ใส่เข้าไปเลย เห็ดหอมก็เยอะ แต่จะต้องเพิ่มเห็ดหอมแล้วล่ะ จะได้สีสวยๆ กระเทียมโขลกแล้ว เดี๋ยวก็โขลกไอ้นั่นใส่ต่อ พริกไทย พริกไทย รากผักชี จ้า เดี๋ยวเอารากผักชีไปล้างค่อยโขลกใหม่นะคะ จับฉ่าย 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 ไปจ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาผักล้างก่อนปื๊ดหนึ่ง ผัดหมูก่อน โอ้ ผัดสามเกลอก่อน ซอกนั้นเย็นดีแต่ว่ามันแคบ ของดีอยู่ในซอก สามเกลอเสร็จแล้ว มะระทุกอย่างพร้อม ในกล่อง ในกล่อง เขาบอกว่าใส่น้ำล้างครกมันแซ่บ มันแม่นบ่ล่ะเจ๊ ไปผัดหมูกับเห็ดหอมก่อน ผัดสามเกลอกับหมู รวนหมูก่อน รวนใส่ไฟแรงหน่อย เมื่อกี้ไฟแรงเกิน ล้างข้างล่างก็ได้เจ๊ เสร็จแล้วก็จะใส่เห็ดหอมต่อ แล้วก็ทำการล้างผักมาเนาะ เอ๊ะ คนโคราชมาอยู่ใกล้เลยเว้าแต่โคราชเด้อ พร้อมที่จะทำต้มจับฉ่ายแล้วเด้ เห็ดหอมแช่น้ำก่อนเนาะ แช่แล้วก็ล้าง ล้างก่อน ล้างออกน้ำหนึ่งค่อยไปแช่ เดี๋ยวเอาไปล้างใหม่ ซี่โครง 1 กิโล ต้มจับฉ่าย มะระหน่วยหนึ่ง ผักชี ก็คือใบขึ้นฉ่าย ใส่แค่นี้พอ เดี๋ยวเอาผักดองมาใส่ใหม่ดีกว่า ไปเซเว่นหน้าบ้านให้หน่อย ตำกระเทียม เม็ดพริกไทยไม่มี เอาพริกไทยป่นค่อยใส่ทีหลังก็ได้ วันนี้ต้มจับฉ่าย ก็จะย่างส้มเนื้อโคขุน ส้มเนื้อโคขุนสั่งมา แล้วก็แช่น้ำแข็งไว้ในกระติก ใบสลดหมดแล้ว ใบตอง แต่ก็อร่อยนะคะ จะทำจับฉ่ายกันละค่ะ จับฉ่ายเด้อ จับฉ่าย เอ้า ได้หลายปานนั้นบ่ ได้ซี่โครงจ้า ห่วย มันสิบ่หมดแท่งซะบ่ <laughs> สับไปสับมาบ่หมดแท่งบ่ <laughs> อย่างเดียว อันนี้สองเส้น เห็ดหมูกรอบ นี่เส้นนี้กับเส้นนี้ ตัดครึ่งให้นะ ก็ตัดสามท่อนพุ้นละ เท่าไหร่ทั้งหมด มาสายดีล่ะ มาสาย เสร็จแล้ว ใส่เห็ดหอมไปเลยเนาะ ใส่เห็ดหอม เดี๋ยวปรุงรสด้วย ใส่ไอ้นั่นไปแล้ว ใส่ซีอิ๊วหวานไปหน่อยนึง เพื่อเป็นสีสันของชีวิต เจ๊จ๋า ขอผักหน่อยแซ่ สีจะไม่สวยเพราะว่าเต็นท์มันแดง ไหน เอาเก็บออกถั่ว เออ ไม่ก็มีที่ทิ้งไหมล่ะ เอาใส่แครอทไปแล้วล่ะ เร่งไฟให้มันเดือดจักหน่อยก่อน ใส่เห็ดหอม ใส่อะไรนะ แองขาวๆ แครอท ของเปื่อยยาก แครอทขาวๆ ไอ้เขาเอิ้นหยังเกาะ หัวไชเท้า เออ หัวผักกาด หัวผักกาดเอิ้นแครอท เหลืองๆ เอิ้นหัวผักกาดบ่ จะได้ล่ะนี่ยาย ก็เดี๋ยวสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้กินแล้วว่า เดือดดีจังเลย เดี๋ยวน้ำจะขุ่นเดือดมากน้ำขุ่นนะ สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน โอ้พระอาทิตย์งามคัก เมฆก็สวย ไม่ใช่บ้านเราฝนตกเหรอลูก อย่าเพิ่งตกเด้อดินจะเละเด้อ ของก็ยังไม่ได้เก็บ พระอาทิตย์งามคัก นี่แหละเนาะเขาจังว่าอยู่บ้านกลับมาบ้านเฮาได้ออกมาเบิ่งนิดเบิ่งหน่อยก็สดชื่นหัวใจแล้วเจ๊อ๋อนี่ไงตรงที่บ้านอลางมันทะลุกันที่เราเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหม เออใช่ใช่โอ้บ่หลงแล้วกลับบ้านถึกแล้วบาดนี้ อายุ
เออน้องแยก
อายุ
จะพวกแยกบ้านอารางแต่กันตะกี้เขาไป
โอ้พระอาทิตย์งามแฮง
ตรงๆเนาะ เขาเลี้ยว
พระอาทิตย์ทรงกฎ
เลี้ยวไปแล้ว
โอ้ย เพิ่นตากระแสงสีเสียงของต้นไม้ ตรงหน้างามคัก เขาไปนอเขาไปนออุ้ยแปลว่าเขาองค์น้ำเจ องค์ใหญ่ลูกกลางทงหน้า ยอดมันสำปะหลังก็น่าไปลวกเนาะ ด้วยความที่เราหลงทาง <laughs> เราก็เลยได้เห็นทุ่งนา นี่บ้านนี่อย่างบ้านโนนสวรรค์ โอ้อยากอยู่นี่เด้มีแต่โนนสวรรค์มาซาด โอ้ยพระอาทิตย์ก็งาม ปาดหน้างามเนาะ หน้าผู้ใดเนาะหน้าผู้ใดเนาะคือมางามแท้เนาะ ทางก็ดีพร้อมไหม จำไว้ถ้าเราไม่หลงทางเราก็จะจำทางไม่ได้ อันดับแรกเราจะต้องเรียนรู้ในการหลงก่อน <laughs> โอ้ย ชุ่นฉ่ำหัวใจเด้ ต้นไม้เขียวๆงามดี ถ้ามาหน้าแล้งก็จะแรงๆเนาะ หน้าฝนเออหน้าฝนนี่มาถึงแล้วจ้า ผู้ฝ่ายผู้ฝ่าย ผู้ฝ่ายตอนอาทิตย์ <laughs> หลงทางมายังไงไม่รู้ คนศรีสะเกษหลงทาง จากกันทะลักจะกลับขุนหาญหลงทางพี่น้องหลงทางมาถึงผู้ฝ่าย ก็ความอยากเห็นหมู่บ้านอื่น ๆ ไง ใครเนาะบอกอยากเห็นทางอื่น โดยที่จะไม่เข้าทาง เออ ภูฝ้ายค่ะ ภูฝ้าย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกไหม เออ โอ้ย จักปีรู้บ่ได้มาสัมผัสภูฝ้ายนี่ สวยมาก พระอาทิตย์ร้อน ตะวันร้อน ที่ภูฝ้าย
อ๋อ มันสิออกภูฝ้าย
อ๋อ นี่ไงบ้านภูฝ้ายเขามีป้ายอยู่ แล้วเราก็ออกข้างๆ หรือเปล่า คนขุนหาญกลับขุนหาญบ่ถืก <laughs> โอ้ย ทงนาก็จะแม่นงามพุ้นน่ะ
ไอ้รุ่นใดกับรุ่นใดนั่งอยู่สะบือ
<laughs> โอ้ย ไปบ่ถืก ถ่ายข้างๆ ก็ไม่ได้ กระจกมืดตื้อๆ โอ้ย ทงนางามคัก งามปะล่ำปะเหลือ ฝุ่นมาโลด พระท่านสาผมอยู่
พ่อมาบอก พ่อมามองไอ้เองมองลงมองเห็นคู่ฝ่าย
เจอภูฝ้ายจนได้ ป้ายภูฝ้ายเฮ็ดเบอร์เกอร์อยู่ เออ แล้วเขาบอกเขาเอารถขึ้นได้บ่ รถภูฝ้ายนี่ เอ้ยเนาะ จ้า เมนูโกโก้ของคนโก้
รถ 15
แลกซื้อ เออ ส่วนลดไม่ใช่แลกซื้อ เออ ส่วนลด
รถ 15 บาท
ไม่ ลดได้แก้วละ อย่างละ 15 บาท จากบิลเขาเด้
อันนั้น
อ่ะ แก้เหนื่อย แก้เพลีย โกโก้ของคนโก้ มื้อนี้ฟ้าใสอยู่ ฝนลวงสองรอบแล้วเนี่ย ลากของเข้า ลากของออก โกโก้ กินปะ เมื่อยก็กินปะ ก็เพราะคำนี้แหละทำให้เราอ้วนใช่ไหม อ้วนปะ อ้วนปะ อ้วนตัว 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 จ้า